ล้มหรือลุกอย่าไปทุกข์กับชีวิต ถูกหรือผิดอย่าไปคิดหนีปัญหา ดีหรือแย่อย่าไปแคร์คนนินทา ชมหรือด่าอย่าไปรับให้กลับคืน ชีวิตยุ่งยากประมาณไหน หรือเราเองทำให้ยากประมาณนี้ ละลดเลิกปล่อยวางบ้างคงจะดี ชีวิตก็จะง่ายงามตามวิถีที่ควรเป็น กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง จงหาเหตุผลที่เป็นไปเพื่อความสำเร็จ ท่านผู้ฟังครับ หากว่าในวันนี้ เราได้เกิดพ่ายแพ้และสิ้นหวังต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วก็ได้เกิดความผิดพลาดทำในสิ่งนั้นไม่สำเร็จ เมื่อได้เกิดปัญหาก็ได้เกิดความท้อแท้หมดกำลังใจที่จะต่อสู้ฝ่าฟันต่อไป ผมก็อยากที่จะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่กำลังต่อสู้กับชีวิต ที่กำลังต่อสู้อยู่กับทุกๆอุปสรรคปัญหา ก็อย่าได้พึ่งท้อใจ อย่าได้พึ่งท้อแท้ อย่าเพิ่งไปหาข้ออ้างมาให้กับความพ่ายแพ้ ก็อยากที่จะขอเรียนกับท่านผู้ฟังให้ได้เข้าใจกันอย่างนี้นะครับ ว่าในโลกใบนี้นั้นก็ไม่มีใครหรอกครับ ที่จะประสบแต่ความสำเร็จสมหวังไปซะทุกเรื่อง ไม่มีใครที่จะไม่เคยผิดพลาด ไม่เคยล้มเหลว หากว่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่ไม่เคยล้มเหลว ไม่เคยผิดพลาดอะไรเลยนั้น ก็คงจะเป็นคนที่ไม่เคยได้ทำอะไรเลยในตลอดทั้งชีวิตนี้ครับ และในเมื่อใดที่เราได้เกิดความสิ้นหวัง เกิดความท้อแท้ หมดกำลังใจ ก็ขอให้ทุกท่านจะได้ไปจมปลักอยู่กับความล้มเหลวนั้นครับ ก็หากว่าเราจะหาข้ออ้างมาให้กับความพ่ายแพ้ เพื่อที่จะทำให้เราหยุดอยู่กับที่ จมปลักอยู่กับความผิดหวังในอดีต ผมก็อยากที่จะให้เราท่านทุกคนมาหาข้ออ้างที่จะหาเหตุผลเพื่อไปสู่ความสำเร็จก็จะเป็นการดีกว่าครับ และเหตุผลที่จะเป็นไปเพื่อความสำเร็จ ที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังได้ลองพิจารณานี้ ก็มีด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ ดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่ 1 คนที่คิดจะเปลี่ยนแปลงโลกมีอยู่มากมาย แต่ทว่าคนที่คิดจะเปลี่ยนแปลงตนเองนั้นก็กลับมีอยู่น้อย 2. คนที่ขยันมักจะเห็นโอกาสท่ามกลางวิกฤต แต่ถ้าว่าคนที่เกียจคร้านก็จะเห็นวิกฤตในทุกครั้งที่ได้รับโอกาส 3. อย่าหาข้ออ้างเพื่อความพ่ายแพ้ แต่จงได้หาเหตุผลเพื่อความสำเร็จ 4. ผู้ยิ่งใหญ่มักจะต่างจากคนทั่วไปก็ตรงที่เมื่อเขาได้เจอกับวิกฤตพร้อมกับคนอื่นๆ คนอื่นๆโดยมากนั้นก็มักที่จะหมดความเชื่อมั่น แต่ทว่าผู้ที่จะไปถึงความยิ่งใหญ่ได้โดยมากนี้ เขาก็กลับยังมุ่งมั่น ทุ่มเทแรงสุดกำลังไปกับสิ่งที่เขาได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ครับ 5. โลกใบนี้ไม่มีสถานที่ใดที่ชื่อว่าสิ้นหวัง จะมีก็แต่ผู้คนเท่านั้นที่ได้กำหนดชื่อนั้นให้แก่ตัวเขาเอง 6. ที่คนเรามักจะทำอะไรต่างๆได้นั้น ก่อนอื่นก็เป็นเพราะมีความเชื่อที่ว่าตนเองสามารถทำได้ครับ 7. ที่คนเราสามารถจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นั้น มิใช่เพราะจะต้องมีความรู้ แต่เป็นเพราะรู้ที่จะลงมือกระทำครับ 8. ที่เรามักจะบอกว่าทำอะไรไม่ได้ ไม่ใช่ว่ามีใครคอยควบคุม เพราะว่าสิ่งที่คอยควบคุมไม่ให้เราสามารถจะทำได้นั้น ก็มีเพียงใจของเรานั่นแหละครับ 9. คนที่เพาะปลูกด้วยน้ำตาและหยาดเหงื่อย่อมเก็บเกี่ยวด้วยรอยยิ้มอย่างเต็มภาคภูมิเสมอครับ 10. สิ่งที่น่าเวทนาของมนุษย์เราก็คือการเฝ้าแต่รอคอยไปชมสวนกุหลาบของคนอื่น แต่ทว่ากลับไม่ชื่นชมกุหลาบที่บานอยู่หน้าระเบียงบ้านของตนเองครับ นั่นก็คือการไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ แต่ก็กลับขวนขวายอยากแต่จะได้ในสิ่งที่คนอื่นเขามี ก็จึงเป็นเรื่องที่ยากที่จะหาความผาสุกในชีวิตได้อย่างแท้จริงครับ โอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขอมานำเสนอเสริมกันอีกสักหนึ่งหัวข้อ ก็ขอว่ากันในเรื่อง คนสี่ประเภทที่เถียงยังไงก็ไม่มีวันชนะ ไม่ควรที่จะเสียเวลาชีวิตเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย ท่านผู้ฟังครับ คนเราที่เกิดมาต่างพ่อต่างแม่ ต่างจิตต่างใจ และก็ต้องมาอยู่ร่วมกันในสังคมที่มีความคล้ายกันนั้น ก็อาจจะต้องมีบ้างที่เป็นเพื่อนที่จริงใจ และก็อาจจะมีบ้างที่เป็นคนที่ไม่ควรเอาเวลาในชีวิตของเราไปยุ่งเกี่ยวกับเขาคนนั้น หรือไปข้องแวะด้วย และในวันนี้ผมก็ขอมานำเสนอให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณาถึงคนสี่ประเภท ที่ไม่ควรเสียเวลาชีวิตของเราเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย ก็มาดูกันครับว่ามีคนประเภทใดบ้าง เราเป็นคนในประเภทที่ว่านี้หรือเปล่า ที่ได้กล่าวเช่นนั้นก็เป็นเพราะว่าคนบางคน ก็เหมาะเพียงแค่ได้พูดคุยด้วย แต่ไม่เหมาะที่จะคบหาหรือทำความรู้จัก จนถึงขั้นที่เรียกได้ว่าสนิทกัน เพราะอะไรก็เพราะว่าหลายๆอย่างของเขาที่ทำให้บางครั้ง เราก็ควรที่จะเว้นระยะห่างจากพวกเขาเหล่านี้เอาไว้ ก็จะเป็นการดีกว่าครับ ทำได้อย่างมากก็แค่พูดคุยกันเท่านั้นก็พอแล้ว อย่าไปพยายามที่จะสานสัมพันธ์ไปมากกว่านั้น ไม่อย่างนั้นแล้ว ชีวิตที่เคยสงบสุขของเรา ก็อาจจะมีความวุ่นวายมากกว่าเดิมก็ได้ครับ ในบางครั้งบางทีนั้น เราก็มีความจำเป็นที่จะต้องคัดคน ตัดคนที่จะเข้ามาในชีวิตของเราด้วย ไม่ใช่จะเป็นคนที่อัธยาศัยดีจะคบกับใครก็ได้ ก็ขอให้เราอย่าได้ลืมว่า คนรอบข้างของเรา ก็มีอิทธิพลและมีส่วนอย่างยิ่งที่จะทำให้เรานั้น มีทั้งความสุขและความทุกข์ได้เช่นกัน ก็เพราะหากเรายังไม่พ้นจากวิสัยของปุถุชน ยังไม่พ้นจากวิสัยของโลกนี้ การที่จะให้ละไม่ให้ยึดติดกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับคนรอบข้างได้ทั้งหมดนั้น ก็คงจะเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก เพราะฉะนั้นแล้ว คนในที่ไม่เหมาะที่จะคบ เราก็จะต้องรักษาระยะห่างเอาไว้ อย่าได้สานสัมพันธ์ต่อ จนมีความสนิทสนมมากจนเกินไป ไม่อย่างนั้นแล้ว เราก็อาจจะต้องมานั่งเสียใจทีหลังก็เป็นได้ครับ คนเรานี้เมื่ออยู่ในสังคมก็มักจะเจอกับคนที่มากมายหลายรูปแบบ ก็หลากหลายนิสัยต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นทั้งในแบบที่เราชอบ หรือจะเป็นในแบบที่เราไม่ชอบก็ตาม และในบางครั้งนั้น ก็อาจจะเป็นสิ่งที่มีความน่ารังเกียจด้วยซ้ำ เราก็จะมาดูกันว่าคนประเภทไหนกันที่เราควรจะหลีกให้ห่าง และก็อย่าได้พยายามที่จะไปเอาชนะคนเหล่านี้ ก็ขอเรียนให้ได้ทราบกันไว้เลยครับว่า คนประเภทที่ว่านี้นั้น ก็เป็นคนที่เราไม่มีทางจะเอาชนะเขาได้ด้วยหลักของเหตุและผลอย่างแน่นอนครับ ก็ลองมาดูกันครับ แล้วเราจะได้วางตัวให้ถูก บุคคล4ประเภทที่ไม่ควรเข้าใกล้ ไม่ควรคบ ประเภทที่1ก็คือคนที่มีความคิดที่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างตลอดถึงการกระทำของตนเองนั้น มีความถูกต้องอยู่เสมอ อันนี้ก็สืบเนื่องมาจากที่ได้กล่าวไว้ข้างต้น ก็คือยังคิดว่าตนเองถูกตลอด ก็สังเกตได้ว่า ในเวลาที่เขามีข้อขัดแย้ง ก็จะเถียงเอาเป็นเอาตาย จะไม่ฟังชาวบ้าน ใช้ตรรกะวิบัติ และเหตุผลวิบัติไปเรื่อยๆ และก็ขอให้ได้ทราบกันไว้เลยครับว่า การได้สนทนา การได้ถกโต้เถียงกับคนในประเภทนี้ ก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการโต้เถียงนั้นเลย ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าได้เข้าใกล้ครับ คนประเภทที่สองก็คือบุคคลที่ชอบโยนความผิดให้กับผู้อื่น ก็คือไม่ว่าจะทำในสิ่งใดนั้น หากว่าเกิดความผิดพลาดแล้ว ก็มักจะต้องมองหาคนที่มีความผิด หรือผู้ที่จะมารับความผิดนั้นแทนตน โดยที่ไม่เคยมองเห็นข้อเสียของตนเองเลย ก็คนธรรมดานั้นถ้าผิดเขาก็จะยอมรับได้ และก็ใช้มันเป็นบทเรียน แต่ถ้ารู้ทั้งรู้ว่าตนเองเป็นคนผิดนั้น แล้วก็ยังคิดที่จะโยนความผิดให้กับคนอื่น ก็เรียกว่าคนโง่ และเขาก็จะโง่อยู่แบบนั้น จนกว่าเขาจะรู้และยอมรับได้ว่าตนเองผิดครับ ประเภทที่3ก็คือคนที่มาเหนือตลอด และบุคคลในประเภทที่ว่านี้ก็ไม่ใช่ว่าเหนือหรือใต้ในประเภทของทิศเหนือใต้ออกตก แต่เป็นบุคคลในประเภทชนิดที่ว่า เป็นการมองว่าตนเองดีกว่าคนอื่น และก็มักยกเอาตนเองไปเปรียบเทียบเสียดสีติติงคนอื่น เพื่อที่จะทำให้ตนเองดูดี และก็มักจะตัดสินคนอื่นโดยที่มีความลำเอียงเกาะติดตลอด และก็มีผลการวิจัยอย่างหนึ่งครับท่านผู้ฟัง ที่กล่าวกันว่าในจำพวกคนที่มี IQ ต่ำนั้น จะรับอะไรได้ยาก เข้าใจอะไรได้ยาก มักที่จะใช้ในส่วนของอารมณ์และความรู้สึกเป็นตัวตัดสินสำหรับเรื่องราวต่างๆ ซึ่งก็ไม่เหมือนกับประเภทที่มี IQ อยู่ในระดับปกติ ที่โดยส่วนมากนั้น พวกเขาก็มักที่จะเข้าใจและตัดสินเรื่องราวต่างๆ ด้วยหลักของเหตุและผล และก็พร้อมที่จะเข้าใจ เห็นใจ และก็มักที่จะให้ความช่วยเหลือใครต่อใคร โดยที่ไม่หวังผลตอบแทน ไม่เหมือนกับบุคคลในประเภทตรงข้ามที่จะไม่เข้าใจในเรื่องนี้เลยครับ และบุคคลที่เราไม่ควรจะคบ ไม่ควรจะเข้าใกล้ในประเภทสุดท้าย ก็คือประเภทที่ 4 ก็ได้แก่บุคคลที่มีความก้าวร้าว คนที่มักจะใช้ความก้าวร้าวกลบเกลื่อน เมื่อจำนนด้วยเหตุผล และในเรื่องนี้นั้น ก็ได้มีผลวิจัยออกมาเช่นเดียวกันครับ ที่ว่าบุคคลที่มีความฉลาดและระดับ IQ ที่อยู่ในระดับต่ำที่ค่อนข้างน้อยกว่าปกตินั้น ก็จะมีความก้าวร้าวมากกว่า ก็คือเมื่อคุมสถานการณ์ใดไม่อยู่ จนจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามที่ไม่เป็นดังที่คิด ก็จะมีอาการโมโห ก้าวร้าวกลบเกลื่อน หวังที่จะสยบให้จบข่าว แบบนี้นั้นก็เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่มีอัตตาในตัวสูงครับ และหากเมื่อเราต้องเจอแบบนี้นั้น ก็คือจะได้กดปุ่มโง่ให้กับตนเอง เลี่ยงการกดปุ่มเปิดระบบป้องกันตัวเองและอีโก้ ที่มันเป็นเรื่องโง่ๆ ก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่มีประโยชน์ และก็หาประโยชน์อะไรไม่ได้เลยครับ กับการไปโต้เถียงกับคนโง่ หรือถ้าจำเป็นจะต้องคุยจริงๆนั้น ก็เอาเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวข้องและก็ตรงประเด็น หรือหยุดได้ก็หยุดดีกว่า เล็งจังหวะที่ควรจะหยุด อย่าพยายามที่จะเอาชนะ เพราะจะไม่มีวันชนะคนโง่ และยิ่งบ้าด้วยแล้ว ก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกรรมครับ ก็ต้องวางใจเป็นอุเบกขา จะไปใช้เหตุผลหลักฐานอะไรมาให้ดู เขาก็คงจะไม่สนและเผลอๆนั้นก็อาจจะมีการท้าทายกลับมา เราก็จะมีแต่เสียอารมณ์เสียเปล่าๆก็เอาเป็นว่าก็ขอไม่เจอกันจะดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาเหนื่อยเปล่าครับ ก็ขอท่านผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจ ที่จะนำมาให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง ข้อคิดปฏิวัติเปลี่ยนชีวิตเพื่อเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น ท่านผู้ฟังครับ ก็มีคำกล่าวที่ว่าคนฉลาดจะไม่รอจนถึงวันที่ตกน้ำค่อยเรียนว่ายน้ำ และการที่เรานั้นวิเคราะห์ตัวของเราเองว่าเรากำลังยืนอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ อยากที่จะไปไหนจะไปอย่างไร และต้องปฏิวัติแก้ไขปรับเปลี่ยนตัวเองตรงจุดใดได้บ้าง ผมก็ขอนำเอาข้อคิดที่ครอบคลุมการปฏิวัติที่เป็นการปฏิวัติทางกายภาพจิตใจและมุมมองต่อโลก ที่ครอบคลุมทั่วถึง ก็ลองมาพิจารณากันดูครับ การปฏิวัติชีวิตให้เป็นบุคคลที่ดีขึ้นในข้อที่1ก็คือการปฏิวัติสุขภาพ ก็เพราะรถที่เครื่องยนต์ไม่ดีก็เป็นเรื่องที่ยากที่เราจะไปถึงจุดหมาย ร่างกายของเราก็เช่นกันครับ ซึ่งก็เปรียบเสมือนรถยนต์ของเรา ดังนั้นแล้วการดูแลรักษารถยนต์แห่งชีวิตให้มีความพร้อม ก็เพราะการมีความคิดและจิตใจที่แข็งแรง ส่วนหนึ่งก็มาจากสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงของเรานี่แหละครับ ข้อที่2ก็คือการปฏิวัติสมอง ก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาครับที่เราก็อาจจะไม่ใช่คนที่ฉลาด หรืออาจจะคิดน้อยใจว่าเราไม่ฉลาดเท่ากับคนอื่นๆ แต่มันก็ไม่มีความจำเป็นอะไรครับที่จะต้องไปกอดมันไว้จนวันตาย ก็ขอให้ปฏิวัติปรับปรุงตนเอง อัปเกรดตัวเองเสมอ เรียนต่อหรืออ่านมากๆศึกษาเรียนรู้หาวิธีการอื่นๆที่เหมาะกับเรา โดยมีเป้าหมายที่ทำให้เราฉลาดขึ้น มองโลกได้กว้างขึ้นครับ ข้อที่3ก็คือการปฏิวัตินิสัย และก็กล่าวได้ว่าอุปนิสัยของคนเรานี้ก็เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่สามารถจะกำหนดชะตาชีวิตของเราได้ นิสัยที่ดีก็จะเปิดโลกให้เราได้ ฉะนั้นแล้วก็ให้เราสำรวจตนเองว่าเรามีนิสัยอะไรที่ไม่ดีบ้าง แล้วก็ขอให้ลบมันออกไปก่อนที่มันจะกลืนเราเลิกบ่นเลิกโทษคนอื่น เริ่มเป็นคนตรงต่อเวลา รู้จักที่จะเสียดายเวลา อย่าฆ่าเวลาเพราะว่าเวลามันมีค่าครับ ข้อที่4ปฏิวัติทัศนคติ ทัศนคติหรือมุมมองความคิดของคนเรานั้น ก็ถือได้ว่าเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดของการใช้ชีวิตที่ดีครับ การมองโลกในแง่ดีก็มักจะช่วยบรรเทาสถานการณ์ที่มันแย่ให้มันดีขึ้นได้ ลดระดับความหนักหนาของความทุกข์จากปัญหาต่างๆ ทัศนคติที่ดีนั้นก็ยังช่วยแยกแยะออกว่าอะไรที่เป็นปัญหาจริงอะไรที่มันเป็นปัญหาหลอกที่เราสร้างขึ้นมาครับ ข้อที่ 5 ปฏิวัติสายสัมพันธ์ครอบครัว ครอบครัวนี้ก็คือฐานรากของชีวิต การที่เราดูแลคนในครอบครัวให้ดีก่อน โดยการหมั่นเยี่ยมเยียนพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณ หรือจะเป็นการโทรหาก็ยังดี ดูแลคนรัก เอาใจใส่ลูก ถ้าเวลาที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ใส่ใจคนในบ้านก็ขอให้ปฏิวัติตนเองมันก็เป็นเรื่องที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ครับ ข้อที่ 6 ปฏิวัติการทำงาน ก็คือการทำงานโดยอย่าได้คิดแต่เรื่องของกำไรหรือขาดทุน ก็แบบประเภท ที่ว่าฉันทำงานมากกว่า แต่เงินเดือนที่ได้รับไม่คุ้มเลย ก็ให้มองว่าเราทำงานเพื่อทำให้เราเก่งขึ้น ไม่ใช่เฉพาะเป็นไปเพียงเพื่อเงินอย่างเดียว ซึ่งมันก็จะทำให้เรานั้นผลักดันตนเอง ขวนขวายพัฒนาฝึกฝนตนเองให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญและความสามารถที่มากยิ่งขึ้นครับ ข้อที่ 7 ปฏิวัติการปล่อยวาง ก็คือการเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ในแบบที่ว่าก็ยอมยอมเขาไปบ้างไม่ต้องเอาชนะไปหมดซะทุกเรื่อง อย่าได้เป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นหัดที่จะให้อภัยคนเสียบ้าง อย่าไปยึดติดทั้งในเรื่องของวัตถุและเรื่องทางใจมากจนเกินไป ขอเพียงแค่เราปล่อยวางอย่างเข้าใจในแบบที่เรียกว่าปลงตก ชีวิตก็จะเบาขึ้นทันตาเห็นครับ ข้อที่ 8 ปฏิวัติอารมณ์ ก็คือการพยายามการฝึกฝนหัดที่จะลดความโลภความอยากได้อยากมี ความทะยานอยากในสิ่งต่างๆที่ไม่มีวันสิ้นสุด ก็เพราะว่ามันเป็นคอเลสเตอรอลที่ร้ายแรงที่สุดในบรรดาสารพิษอารมณ์ทั้งหลาย และก็จะต้องลดความโกรธ ก็เพราะว่าโทสะนี้มันก็ทำลายเราทั้งร่างกายและจิตวิญญาณของเราโดยตรง อย่างต่อมานั้นก็คือการลดความอิจฉาริษยา ก็เพราะว่ามันมีแต่จะทำให้เราเสียกำลังใจ ไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องไปเปรียบเทียบตัวเองกับใคร เราก็มีดีในแบบของเรา อย่าได้ปล่อยให้อารมณ์เหล่านี้มาเกาะหัวใจ หัดที่จะยิ้มในทุกวัน หัวเราะได้ยิ่งดี ชีวิตนี้มันก็สั้นกว่าที่เราคิดนัก แล้วจะแบกโลกไปทำไมล่ะครับ ข้อที่ 9 ปฏิวัติเรื่องของอุดมการณ์ ก็มีคำกล่าวที่ว่าคนที่มีคุณค่าต้องมีจุดยืนและก็ต้องมีอุดมการณ์ ก็เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าตนเองมีค่าและมีเหตุผลของการดำรงอยู่ในโลกนี้ ก็อย่างเช่นการรู้จักผิดชอบชั่วดี ความกล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง โดยการที่เรานิยามคนที่มีคุณค่าก็คือคนที่ไม่รังแกไม่เบียดเบียนใคร คนที่มีคุณค่าจะต้องไม่คดโกงไม่เบียดบังใครไม่คอร์รัปชัน อยากที่จะได้อะไร ไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาก็จะต้องทำโดยสุจริตเพื่อแลกเอามา และนี่แหละครับก็ควรที่จะเป็นศักดิ์ศรีที่แท้จริง และก็มาถึงข้อสุดท้ายในข้อที่10ก็คือการปฏิวัติการมองโลก ก็ขอท่านผู้ฟังได้หาเวลาครุ่นคิดสาระของการอยู่ในโลกใบนี้ ก็เพราะว่าเรานั้นก็มาอยู่ในโลกเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ก็จึงอยากที่จะขอให้เราท่านทั้งหลายนั้น เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้มากกว่าจะรับแต่เพียงฝ่ายเดียว เรียนรู้ว่าเราอยู่ไม่ได้หากไม่มีคนอื่น เราก็มีความจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ฉะนั้นแล้วเราก็จึงไม่ควรอย่างยิ่งที่จะเอาเปรียบใคร ในบางครั้งนั้นเราก็ต้องรู้จักที่จะทำงานและก็ต้องรู้จักที่จะเสียสละเพื่อคนอื่นและสังคม ที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมโดยไม่หวังผลตอบแทนบ้าง ผีเสื้อที่มีสีสันสวยงามมาจากดักแด้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ฉันใด เราก็ทำได้ฉันนั้น ลอกคราบตนเองเปลี่ยนจากคนเก่าเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นแข็งแรงขึ้น ฉลาดขึ้นมีคุณค่ามากขึ้น และคนคนเดียว ที่จะช่วยทำให้เรานั้นปฏิวัติตนเองในครั้งนี้ได้สำเร็จก็คือตัวของเราเองนี่แหละครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจและความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใดกระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ขอบพระคุณครับ